วันนี้นะครับจะ DIY ตะกร้าขนมจีนนะครับ เป็นกระถางปลูกแพรเซี่ยงไฮ้สวยๆนะครับ ผมทำยังไงในคลิปนี้มีคำตอบนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม ให้เรานะครับเตรียมตะกร้าขนมจีนแบบนี้นะครับมา 4 อันนะครับผมจากนั้นนะครับนำมาเจาะก้นอย่างนี้นะครับ 2 อันเท่านั้นนะครับ เพื่อที่เราจะทำวันนี้จะนะครับจะทำเป็นทั้งหมด2อันนะครับผมเพื่อที่จะแขวนนั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้าทำเยอะไม่ได้นะ เพราะว่าเราไม่มีแพรเซี่ยงไฮ้เยอะพอที่จะมาแซมปลูกนะครับ จากนั้นเลยเราก็นำมาประกบกันก็คือนำตะกร้าที่เจาะก้นนะครับ มาประกบแบบนี้โดยการใช้ ที่เจาะรูร้อนๆนะครับ ผมเขาเรียกอะไรนะ บัตรกีปะนะครับ มาเจาะรูแล้วก็เอาตะกร้าที่เจาะรูนะครับ ตรงก้นนะครับ มาประกบแบบนี้นะครับ กับไม่เจาะรูนั่นเองนะครับ เราก็จะได้ที่ปลูกแพรเซี่ยงไฮ้แบบแขวนสวยๆนะครับ ผมบอกเลยว่า ลุ้นตามๆกันตอนเสร็จนี้มาตอนแรกก็นึกว่าจะไม่สวยนะครับ พอเขามีดอกเท่านั้นแหละโอ้โห งามมากนะครับผมวิธีการทำแล้วก็ขั้นตอนนี้ก็ FC นะครับสามารถดูตามได้เลย แล้วก็ลองนำไปใช้กับที่บ้านได้นะครับ เป็นไอเดียง่ายๆในการลดขยะนะครับผมแล้วก็เพิ่มมูลค่าของสิ่งของนะครับนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะครับผมจากนั้นเลยนะครับผมก็จะนำตะกร้าที่ ทำเสร็จแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ ไปเติมดินให้เต็มเลยนะครับ แบบนี้เลยนี่เห็นไหมทำไม่ยากนะครับ ก็วันนี้นะครับผมทำทั้งหมด2ตะกร้านะครับผมอย่าลืมเลยนะครับผมหรือใครขยันนะครับ ก็ทำเยอะได้นะครับ หลังจากเราเติมดินเสร็จแล้วนะครับนำลวดนะครับ ไม่ทราบว่าเบอร์ไหนเบอร์ 2 หรือเบอร์ 3 นี่แหละนำมาเป็น เอามาร้อยนะครับ เป็นที่แขวนแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมทำตามได้ง่าย ๆนะครับลวดพวกนี้นะครับ ซื้อได้ตามร้านวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ ผมน่าจะราคา 10 บาทมั้งนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมก็นำมาใช้แล้วก็ประยุกต์เป็นที่แขวนคงทนอีกต่างหากนะครับ ดีมากๆนะครับ หลังจากผมทำที่แขวนเสร็จแล้วนะครับ ก็ต้องไปเก็บแพรเซี่ยงไฮ้มาปลูกกันก่อนนะครับ วันนี้ก็ จะเลือกหน่อยนะ เพราะว่าค่อนข้างจะมีน้อยนะครับ อันนี้เป็นคลิปที่ถ่ายทำไว้นานมากแล้วนะครับ เพิ่งจะนำมาลงตอนที่ปลูกแพรเซี่ยงไฮ้ใหม่ๆนะครับ ผมก็เริ่มใหม่ก็ตอนนั้นก็ยังไม่มียังไม่เต็มกระถางสวนหน้าบ้านก็ยังรกอยู่นะครับ ยังไม่มีอะไรดูแพรเซี่ยงไฮ้ยังไม่งามนะครับ ผมนี่นะครับ ลองดูนะครับ เป็นคลิปนานมากแล้วนะครับ ก็เพิ่งจะนำมาลงนะลืมตัดลงนะครับ ผมวันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับ ก็เลยได้มาตัดลงนะครับ ก็วิธีการนำมาปลูกก็เด็ดมาแล้วก็มาแซมตามรูแบบนี้นะครับ นี่ทำลงไปเลยนะครับ รับรองนะครับ ตอนเข้าบ้านนะครับอู้สวยมากๆนะครับ ผม ทุกๆเช้านะครับ เพื่อนบ้านก็เดินมาถามอู้ทำไมสวยจังทำยังไงเหรอก็บอกว่าใช้ตะกร้าขนมจีนครับผมนี่นะหน้าตาเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ เขาจะยังไม่มีดอกนะครับ เราก็ต้องรดแล้วก็บำรุงไปเรื่อยๆนะครับ ระยะเวลาในการบำรุงนี่ผมก็บำรุงลืมนะครับ ปลูกลืมนะอันนี้ก็ผ่านมาประมาณ 2 เดือน 3 เดือนนะครับเนี่ยกว่าผม จะเราเคยทำคลิปนี้ไว้นี่หว่านะครับผมเขาก็จะ ดกแบบนี้แล้วก็เริ่มมีดอกแบบนี้นะครับ เป็นพุ่มนะครับ ลองคิดดูถ้ามีดอกเต็มนะครับ จะสวยขนาดไหนนะครับผมลองไปหัดทำลองไปนำมาใช้ได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ FC แอดมินก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าจะเอาคลิปดีๆมาฝากนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย